องค์กรผู้ใช้น้ำจะเข้าไปมีส่วนร่วมบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในระดับชาติได้อย่างไร การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในระดับชาติ มีการบริหารจัดการในรูปแบบของคณะกรรมการในชื่อ คณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือกนช ประกอบด้วย ประธานกรรมการได้แก่ นายกรัฐมนตรี รองประธานกรรมการ คือรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมาย กรรมการโดยตำแหน่งจำนวน 9 คนมาจากหน่วยงานภาครัฐ กรรมการผู้แทนคณะกรรมการลุ่มน้ำจำนวน 6 คน ประกอบด้วย กรรมการลุ่มน้ำผู้แทนองค์กรผู้ใช้น้ำ 4 คน กรรมการลุ่มน้ำผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 คน และกรรมการลุ่มน้ำผู้ทรงคุณวุฒิ 1 คน ซึ่งมีการคัดเลือกดังนี้ คณะกรรมการลุ่มน้ำทุกลุ่มน้ำจะเสนอชื่อกรรมการลุ่มน้ำในเขตลุ่มน้ำของตน ไปยังสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาคที่รับผิดชอบพื้นที่นั้น โดยจะต้องเสนอชื่อกรรมการลุ่มน้ำผู้แทนองค์กรผู้ใช้น้ำจำนวน 4 คน ซึ่งต้องมาจากภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรม และพาณิชยกรรมอย่างน้อยภาคละ 1 คน กรรมการลุ่มน้ำผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 1 คน และกรรมการลุ่มน้ำผู้ทรงคุณวุฒิ 1 คน ส่งพร้อมใบแสดงประวัติ ผลงาน หรือผลการปฏิบัติงาน ประสบการณ์ และวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ จากนั้นคณะกรรมการคัดเลือกจะพิจารณาเลือกกรรมการผู้แทนคณะกรรมการลุ่มน้ำจำนวน 6 คนดังกล่าวครับ นอกจากนี้ในกนช ยังมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกจำนวน 4 คนที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้ง และมีเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นกรรมการและเลขานุการ และแต่งตั้งข้าราชการของสำนักงานเป็นผู้ช่วยเลขานุการไม่เกิน 2 คนครับ ก่อนจะได้รับการคัดเลือกเข้าไปเป็นกรรมการผู้แทนคณะกรรมการลุ่มน้ำในกนช ก็ต้องเริ่มจากการมาจดทะเบียนก่อตั้งเป็นองค์กรผู้ใช้น้ำกันก่อนนะครับ